ตอนนี้เราอยู่กันที่
น้ำตกปิตุ๊โก
นี่เราก็มีน้องหมานำทาง หมาชื่ออะไร ชื่อแพรเหรอ
เขียวเขียว ผมถือแผงไข่
ทางต่อไป เป็นโคลนแล้วนะคะ
โหล้วนๆ
ได้ทิ้งหมดเลย
จะ อย่าลื่นนะจ๊ะ บอกตัวเอง
ลื่นครับแผงไข่ตกนั่งทับแผงไข่ไปอีก เอามาทั้งแผงได้กิน5 ฟอง
เรากำลังจะเดินไปภูเขาลูกนู้นนะคะ
ข้างล่างเลยครับใช่แล้ว
ผมมาเข้า
ท้ายรถเลย
ซ้าย
เอาไม้เท้าเลยนาย ไม้เท้าใช้ก่อน
เป็นไงบ้างครับเดินมา2 กิโล
ก็ครึ่งทางแล้วยังอีกครึ่งทางค่ะถึงจะถึงจุดพักแรมนะจ๊ะ
ความเหนื่อยเท่าไหร่
กลางเต็นท์ ก็เหนื่อยระดับนึงด้วยความมันไม่มีลมด้วย
อืม
ซึ่งมันมีลม
อืม
แต่ถ้าคนอื่นอาจจะไม่เหนื่อย
<laughs>
แต่พอไม่มีลมแล้วอาจจะเป็นลม
อืมโอเคไปลุยกันต่อ
ก็ตอน ตอนนี้เรามาถึง เราเดินมาได้ 2.7 กิโลแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นลำห้วยสุดท้าย ก่อนจะขึ้นเขา โอเค
เอา
ไม่เป็นไร โอเค
เออ อันนี้เราก็แวะกินข้าวกันก่อน
แวะกินข้าวกินอาหารเที่ยงกันก่อนค่ะ
เราเอาอะไรมากิน
ก็ มีกะเพราไข่ต้ม
ข้าวไข่ต้ม
จ้ะ
อ่าฮะ เดินเหนื่อยไหม2 กิโล
ใช้ได้อยู่มันไม่มีลมไง
อ๋อ
ถ้าคนอื่นอาจจะไม่เหนื่อย แต่ถ้าร้อน
อืม ตอนนี้ เรากินข้าวเสร็จแล้ว
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวจากนี้ไป
เดินต่ออีกประมาณ โลนิดๆมั้งเพราะเขาบอก 4 กิโล
อืม อืม
อ่ะฮะ
ก็ชันอย่างเดียวพี่เขาบอก
จ้ะ อย่าชันอย่างเดียว
ก็เดินยากระดับหนึ่ง ถ้าเกิดหลังจากนี้
แต่เดี๋ยวขึ้นไปจะอาบน้ำตอนแรกว่าจะซักแห้ง
<laughs>
แล้วกระโดดลงน้ำ
เริ่มออกเดินทางกันเลยนะจ๊ะ
จ้ะ
ไป โอเคตอนนี้เราก็มาถึงแคมป์แล้ว นะครับน้ำตกอยู่ด้านหลังนู่น
บนนู่น เดินไปอีก2 กิโลโดยประมาณ
เดินอีก2 กิโล แต่นี้เราก็แวะกางเต็นท์กันก่อนเนาะ นี่เราก็รอ
รอเดี๋ยวขึ้นหน้าน้ำตกปิตุ๊โกค่ะ
ขึ้นไป เดินขึ้นไปประมาณ
ใช่ ขึ้นไปประมาณ1 ชั่วโมงลง1 ชั่วโมงไปกลับ2 ชั่วโมงค่ะ
2 ชั่วโมงตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว
ตอนนี้เวลา บ่ายโมงครึ่ง ค่ะ
อ๋อ
ง่วงนอนอ่ะ
<laughs> นี่เต็นท์เราก็อยู่ตรงนั้น
ใช่ เลยเขากำลังเตรียมกับข้าวให้เราค่ะ หันไปดูค่ะควัน
อืม
ลุยน้ำลุยโคลนมานะคะล้างปุ๊บแห้งแห้งไวมากอ่ะกางเกง
เหรอ
เดี๋ยว
อืม เออแห้งไวมาก
แห้งไว
เตียงแห้งโคตรไว
ใช่ เนี่ย
อืม
เมื่อเช้าตอนแรกพักกะว่าลุยโคลนใช่ไหม จะดึงอันนี้ออกทิ้งเลย เป็นกางเกงขาสั้น
อืม อ๋ออันนี้คือมันเป็นตัวที่ต่อเกง
ใช่สามารถแบบว่าแต่แพรก็กลัวว่าหินบาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยใส่ยาไว้ดีกว่ากลัวคุ้นด้วย
เนอะ
ใช่ เนี่ยแล้วก็เขาบอกว่าเทคโนโลยีของมันก็คือการรอยขูดขีด
อืม
แล้วก็ผ้ามันยืด
อืม
แล้วในกรณีถ้าไม้เกี่ยวใช่ไหมคะเห็นไหมเห็น
อืม
texture มันไหมว่ามันเป็นตาราง
เออ
ก็คือถ้าไม้เกี่ยวแล้วเป็นรอยขาด สมมุติ ขาดไปสาม เขาเรียกอะไรอะ
สามเซน
สามสี่เหลี่ยมเนี่ย
ครับอ๋อ
มันก็จะหยุดเพราะว่ามันมีตัวกั้นไง มันไม่ขาดต่อ
อืม อืม
สมมุติมันเกี่ยวใช่ไหมเกี่ยวไป 2 ช่องอย่างเงี้ยมันก็จะขาดแค่2
อืม
ช่องจะไม่ขาดต่อเพราะมันมีรอยขีดเส้นไว้เป็นตารางสี่เหลี่ยม
อืม อืมกางเกงนี้ซื้อที่ไหนคะทำไมดีจัง
ดีแคทลอนค่ะ
สาขาไหนคะ
สาขาบางนา
ต้องสาขาบางนาด้วยเพราะอะไรต้องสาขาบางนา
สาขาบางนาของเยอะมากค่ะ ใช่ของเยอะมีให้เลือกเยอะ อยากแบบว่าอยากเดินป่าระยะไหนความเหนื่อยระดับไหนคือสามารถไปเลือกซื้อได้ค่ะมีแบบเหนื่อย3ระดับ ใช่แบบคนเริ่มต้นคนแบบ ไปแบบปานกลางหรือไปแบบว่า hardcore ไปเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะมีให้เลือก ใช่ส่วนเสื้อนี้ก็เป็นเสื้อแบบขนแกะ ที่แบบระบายอากาศได้ดี
แต่แห้งไวมาก
แห้งไวตอนแรกเราเหงื่อ
เดินไม่ร้อนเลยนะ
ไม่ร้อน
ของไม้ก็เหมือนกัน
ของไม้เป็นผ้าแบบลายแบบมาต่อกัน ใช่เขาก็จะช่วยระบายอากาศ
ใช่
ตรงนี้ก็จะแบบว่าหนานิดนึงใช่ไหม แต่ว่าพอตรงจักรแลก็จะบาง
ดีดีมาก
ลมดีจัง
กางเกง ก็ดีนะ ต้องใส่
ก็เหมือนกัน
ต้องใส่ของเยอะดิ ก็เบาน้ำหนักเบามากกางเกง
ตัวครับ
เนี่ยไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปน้ำตกปิตุ๊โกรกันนะจ๊ะ ไป เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างสนุกมากครับ มันครบรสเลยครับ
ครับ
ทั้งเปียกทั้ง สวย แล้วเส้นทางเดินมันจะเลียบน้ำตกมาตลอดทางเลยครับ
นี่คือพักชมวิว
ใช่ครับ
จริงๆแล้วไม่ได้เหนื่อยเนาะ
ใช่
ใช่
ปล่อยให้เขาไปก่อนครับ
ครับ
เราเรียกว่าคนเที่ยวไม่เป็นเที่ยว
เสพต้องการเสพ
ใช่
เต็ม
ค่อยๆค่อยเข้าเส้นอะไรปะ
เป็นไงบ้าง
เหลือประมาณ500 เมตร
อีก500 เมตร
ใช่ถึง
แต่ทางนี้แบบ
ทางชัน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  ไป
ถึงน้ำตกกันแล้วนะครับ
ใช่ เนี่ยค่ะเห็นหรือเปล่า
ใช่สวยมาก
ใหญ่มากนี่คือน้ำตกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ
สูงมากนะ คือเป็นรูปหัวใจจริงๆเลย
ใช่ ก็คือน้ำตกแบบสองเส้นไหลมาบรรจบกัน
ใช่ ก็คือตอนนี้เราถ่ายก็อยู่ว่าฝนก็ตกด้วยเนาะ
ใช่
ครับคุ้ม
ตกด้วย
ไหมเดินขึ้นมา
ก็ถือว่าโอเคค่ะเดินไม่ได้ถามว่าเหนื่อยแบบสาหัสไหมก็ไม่ได้สาหัสขนาดนั้นแค่6
อืม
กิโลเองจากจุดเริ่มต้นที่เดินขึ้นมานะคะ
อืม
แล้วก็จากแคมป์เดินมาตรงนี้ก็แค่2 กิโลเอง
อืม
ใช่
แต่มันก็มีทางชันบ้างอ่ะ
ใช่มันมีทางชันให้พอให้หัวใจ heart rate ขึ้นแค่นั้นเอง
ใช่ แต่สวยอยากเล่นน้ำเลยแต่เล่นไม่ได้
ใช่
มันลึกมาก
มันตกไปลึกอ่ะ
เออ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูก่อนนะจ๊ะ
ใช่ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
โอเค
บาย
นี่คือเมนูกลางป่าของเราค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีต้มข่าไก่ มีน้ำพริก มีนรก
อืม
แล้วก็มีผัก
อืม
มีผักมาให้แล้วก็
เมนูนี่
นี่เมนู
เมนูปลาป่า
อันนี้
น้ำพริกรสด่วน
น้ำพริกรสด่วน
ขบวนสุดท้าย
ใช่ หอมดีนะ
เออแต่น่ากินมากเลย หอมเนาะ
แล้วเดี๋ยวยังมีไข่เจียว
มีอะไรนะ
ไข่เจียว
ไข่เจียว
ทุกเมนูเติมได้นะจ๊ะ
อืม ใช่
หิวย่างหิวย่าง
อยู่แล้วแล้วอันนั้นกระบอกไม้ไผ่คืออะไร
ข้าวเหรอคะ
อันนั้นนี่กาแฟ
อ๋อ
คนไทย
โอเค
หอมมาก
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วนะคะ
จ้ะ
จ้ะ จะไปดอยมะม่วง30,000นะคะ
อ๋อแต่เราจะไปอยู่ที่15,000
15,000พอเดี๋ยวต้องดูอากาศอีกทีค่ะ
อะไรนะ
ถ้าไม้จะไหว30,000ก็ไปต่อได้ถ้าอากาศดี
อืมแต่ก็นั่นแหละ15,000พอ
ไม่ไปดีกว่า
คุยถูกคอ
ลดให้เหลือ 10,000เดียว
ลดให้ เออ10,000
สรุปเดินได้5,000กลับ
เออ จะบินโดรนไปให้ดูนะจ๊ะ
โอเค
โอเคไป
จ้ะ อยู่นานแล้ว
เป็นไร
เหนื่อย
ฮะ
เหนื่อย
รักหมา <laughs> นี่เราอยู่จุดไหนแล้วครับ
จุดชมวิวแต่หมอกหนาไม่เห็นน้ำตกเลยจ้า
หมอกหนามาก ปกติแล้วตรงนี้ก็จะ
เป็นจุดชมวิว
เห็น เป็นจุดชมวิวเห็นน้ำตกนะ
จากข้างมุมข้างบน
ตรงมุมข้างบนแต่ตอนนี้แบบหมอกหนามากไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่
คนกับหมา
เห็นแต่คนกับหมา หรือหมาทั้งหมา ถ้าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรงไหนอีก
15,000
15,000อีกนิดหน่อย
นิดหน่อย
ใช่ไหม
นิดหน่อยไหมไม่รู้นิดหน่อยน้องแต่ไม่รู้นิดหน่อยเราหรือเปล่า
เนาะ
จ้ะ <sighs> ตอนนี้หมอกเปิดให้เห็นอีกนะคะตอนแรกจะลงนะเมื่อกี้ เปิดให้เห็นพอดี
ใหญ่มากนะ
ใหญ่มากสูงมากอ่ะ โคตรสูงเลย ไม่แปลกที่จะได้เป็นแบบว่าน้ำตกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ เราขึ้นมาจากตรงนู้นหมู่บ้านกุยเลอตอใช่ปะ
ใช่เหรอ
หนวดขาวๆเห็นปะ
โอ้โห
เนี่ยเราขึ้นมาอย่างนั้นเราเดินขึ้นมาได้ยังไง
โอ้โห นี่ไงหมอกก็ปิดลงอีกแล้ว
ใช่แบบว่า
แต่มันสวยมากจริงๆ
แสงเงินแสงทอง
คือแบบ คือแบบต้องมาให้ถึงอะ เนาะ
แต่30,000เราไปไม่ถึงแล้วนี้
แต่แค่นี้ก็พอใจแล้ว
พอแล้ว
สวยมากจริง
โอเคค่ะนี่เราก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะคะ
ใช่ครับปวดขามาก
ปวดขาปวดข้อปวดเข่าเป็นคนแก่
<laughs>
ร้าวทั้งตัว
แต่ถ้าไปแค่น้ำตกอ่ะไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ค่ะวันนี้ไม่ขึ้นยอดมะม่วง30,000เนี่ยค่ะแต่ไปไม่ถึงหรอก
อยู่แค่15,000
อยู่ประมาณ12,000ด้วยซ้ำมั้ง 15,000 เราก็ไม่ถึงเพราะว่าเรารอถ่ายตรงจุดชมวิวนะคะเสื้อกางเกงสำคัญค่ะ
เออ เออ อืม
รองเท้าก็สำคัญเช่นกัน
อืมแต่รองเท้านี่ ถ้ามาที่นี่แนะนำเป็นแบบ
เปิดหน้าเท้าอะค่ะ
อืม
เพราะว่าถึงเวลาเราลงมันชันมากไงคะ มันจะไม่กดหัวเล็บ
อืม
มันจะไม่กดเล็บเรา
แล้วมันลุยน้ำลุยโคลนด้วยไง
ใช่แล้วก็แห้งไว
เออแห้งไว
ใช่คือที่นี่ก็เหมาะสำหรับรองเท้าประเภทนี้แหละค่ะ
ใช่เพราะว่าเดินลงตลอดทางบอกพี่ซื้อรองเท้าที่ไหนอะไรอย่างนี้นะ
มีคนถาม
อืมมาซื้อรองเท้าที่ไหน
ว่า รองเท้านี้ดีจัง
เออรองเท้านี้ดีไหมพี่อะไรอย่างนี้ก็ถามกันมาเยอะรอง่เท้านี้ก็ซื้อที่ดีแคทลอนบางนานะครับ
ใช ใช่ค่ะ
ไม่กี่บาทเองนะคู่หนึ่ง
ไม่กี่บาท
ไม่กี่บาทเองถูกมากแล้วแบบใช้ดีมาก
สำหรับผู้เริ่มต้นด้วยซ้ำแบบมันมีให้หลายระดับ
ใช่
ว่าจะเอาระดับไหน
ใช่
แต่ว่าเราถือว่า ราคาของ Decathlon ไม่แรง
ใช่แล้วก็ไม้เท้าอีก
ไม้เท้าสำคัญมาก
แล้วก็นี่เราอยู่ที่
ทีลอซูริเวอร์ไซด์ค่ะ
แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด
ไลค์กดแชร์นะคะ
กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ
ฝากติดตามฝากถูกใจเพจเราด้วยนะคะ
ถ้าเกิดยิ่งแชร์ยิ่งได้บุญ
ทำไมอ่ะ
ก็แชร์ให้เราไง เราได้มีตังค์กินข้าวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นั่นแหละจะได้บุญ
นี่เป็นหลงเต็นท์ EP ที่เท่าไหร่คะ
8
7
7เหรอ
เออ
จำไม่ได้ละ
7ใช่ปะ
7
7ละ EP 7
EP 7อ่าฮะ โอเคขอตัวก่อนคลิปหน้าเราจะไปไหนกันนั้น
โอเคติดตามกันค่ะ